ตอนที่ผมตอบไปครั้งแรกผมบอกชัดเจนฮะ ว่าถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำที่เป็นปัญหาทั้งหมดเนี่ย ที่ได้มีการตรวจสอบแล้วเนี่ยยืนยันได้ว่ามาจากการพูดในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยในวันที่สิบเก้ากับวันที่ยี่สิบหกเมษายนเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะประเด็นการใช้ความรุนแรงนะฮะแล้วเอายกยกตัวอย่างอีกอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับที่บอกว่า หลังจากที่สลายการชุมนุมไปแล้วนี่ในคลิปนะครับปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในช่วงที่มีการสลายการชุมนุมนั้นเนี่ย ถ้อยคำที่บอกว่าปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในช่วงที่มีการสลายการชุมนุม ผมก็ไปให้เขาตรวจสอบที่ได้พูดจริงนะฮะ แล้วก็ตรวจสอบที่คลื่นเสียงฮะ ถ้อยคำที่พูดคืออยู่ในนาทีที่สามเหมือนกันนะครับวินาทีที่สี่สิบสี่ ของรายการเชื่อมั่นประเทศไทยวันที่ยี่สิบหกผมยังยืนยันครับจนถึงวันนี้ว่าจากการติดตามการตรวจสอบในทุกเรื่องยังไม่ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในช่วงที่มีการแต่ว่าในคลิปเนี่ยตัดคลื่นเสียงเฉพาะปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต ก็ห้าหกประเด็นเนี่ยก็ชัดนะครับ ตัดคำว่าไม่ออกบ้าง เอาไปต่อกับประโยคอื่นบ้าง มันก็ชัดอยู่แล้วผมจึงแปลกใจจริงๆถึงมาตรฐานนะครับ ว่าต้องการอะไร แล้วก็พยายามที่จะให้คนเขาคิดไปว่าเป็นเรื่องปัญหาพรรคร่วมรัฐบาลเป็นอะไรต่างๆผมไม่ทราบครับ แต่เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีความพยายามที่จะเผยแพร่คลิปนี้เนี่ยให้มาสอดคล้องกับช่วงที่ท่านอภิปรายกันอยู่ ท่านถามผมว่า ถ้าเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยจะเอามาถามไหมผมบอกว่าก่อนผมถามเนี่ย ผมต้องไปตรวจสอบก่อน ตรวจสอบเบื้องต้นก่อน ดูเหตุดูผลก่อน ผมก็อยากจะคิดเหมือนกันแหละครับว่าถ้าท่านเชื่อจริงๆว่า ไอ้ที่อยู่ในคลิปนั้นน่ะเสียงผมและผมพูดอย่างนั้นจริง กล้าประกาศไหมครับว่าเพื่อไทยเชื่อสิ่งนี้ เพื่อไทยยืนยันเนี่ยว่าผมพูด และพูดที่ไหน พูดเมื่อไหร่ ยืนยันไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอย่างที่ผมกราบเรียนตั้งแต่ต้นว่าการประกาศพรกเนี่ยการประกาศพรกเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเหตุการณ์ที่กระทรวงมหาดไทยแล้วแต่คลิปที่มาต่อกันเนี่ยบอกว่า เล่าเหตุการณ์กระทรวงมหาดไทยเสร็จค่อยไปสั่งว่าไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้น่าจะได้ประกาศพรกมันก็ผิดอยู่แล้ว แต่ผมก็จะมาให้ผมบอกว่าทุกถ้อยคำที่ปรากฏในคลิปมาจากตรงไหนเนี่ย คงเป็นเรื่องยากนะครับแต่สาระสำคัญที่เกี่ยวกับความรุนแรงบ้างปิดสถานีบ้างผมบอกหมดแล้ว ไม่ใช่บอกว่าพูดเมื่อไหร่ด้วยบอกด้วยว่านาทีไหนวินาทีไหนของการพูดในรายการนั้นท่านจะเอาอะไรอีกครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เกิดสมมุติว่าท่านร้อยตำรวจเอก chalerm ไปพูดที่ไหนว่าเฮ้ยถ้าผมทำอย่างนี้ผมก็เป็นหมาสิ แล้วคนก็ไปตัดคลิปว่าผมก็เป็นหมาและเป็นเสียงท่านเนี่ย แล้วมาให้ท่านอธิบายเนี่ยมันเป็นมาตรฐานอะไรครับ ผมก็อยากจะกราบเรียนว่านี่คือ
ท่านท่านประธานนะ
ตัวอย่างที่อยากจะ
ท่านประธานครับ
คือคุณหมอครับ
ผมขอประท้วงท่านประธาน
ท่านนายกชี้แจงอยู่นะครับท่านไม่ต้องประท้วงหรอกครับ
ท่าน ท่านท่านพูดคำพูดที่ไม่ไม่เหมาะสม
ท่าน
ท่านประธานครับ
ท่านยกตัวอย่างท่านยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างแบบนี้มันเสียดสีนะฮะ
อ่านั่งนั่งนะครับ
มันชัดเจนนะท่านประธาน
อ่านั่งนะครับ
ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านไม่ใช่ท่านมีตำแหน่งสูงนะ
นั่งนะครับ
ท่านท่านจะทำภาวะเป็นเด็กสิครับ
อ้าวท่านรับผิดชอบคำพูดท่านนะนั่งนะนั่งนะครับ
ผมดูแล้วมันฟังดูแล้วท่านท่านน่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ครับ
เชิญนั่งครับ เชิญนั่งเชิญนั่งท่านนายกชี้แจงต่อ
ครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกราบเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่า ข้อความที่พยายามจะทำให้เกิดความสับสนในบ้านเมือง ว่ามีการไปประชุมสั่งการ นายกรัฐมนตรี พยายามวางแผนให้เกิดความวุ่นวายแล้วสั่งให้มีการใช้ความรุนแรงเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระจริงๆเพราะทุกถ้อยคำตรงนั้นที่มาเรียบเรียงเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ย เขาไปเผยแพร่ให้ดูว่าต้นฉบับ มันเป็นอย่างไร เพราะมันมีหลายช่วงในในคลิปนี้ครับ คือการพูดมันพูดได้หนเดียวจริงๆครับเช่นพัทยาเนี่ย เช่นไอ้ช่วงแรกที่มีการพูดบอกว่า ประกาศถึงขั้นว่าจะจับตัวจะไล่ล่าคือจังหวะจะโคเนี่ยมันไม่สามารถพูดสองครั้งให้เหมือนกันได้หรอกครับ มันมีปรากฏอยู่แล้วขณะนี้ในเน็ตเขาก็เผยแพร่กันอยู่แล้วท่านก็ทราบดีอยู่แล้ว นั้นผมจึงกราบเรียนอีกครั้งว่าถามว่าต้นฉบับอยู่ไหน หลักๆมาจากสิบเก้ากับยี่สิบหกเมษายน และ จากสิบเก้า ยี่สิบหกเมษายนที่มีการตัดต่อเนี่ยพิสูจน์ชัดครับว่าคนทำขึ้นทำเรื่องเท็จ ทำด้วยเจตนาไม่ดีและผมก็อยากให้ท่านทบทวนอีกครั้งว่าที่ท่านทำอยู่เนี่ย เพื่อประโยชน์อะไร และทำความเสียหายหรือไม่ครับขอบคุณครับ
คำถามสุดท้ายครับท่าน chalerm ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมไม่คาดคิดนะฮะ ว่าคนที่โอ้อวดตัวเองเป็นลูก ผู้ดีมีสกุลเป็นนักเรียนนอก จะได้พูดจาอย่างที่แลเห็น ว่าถ้าผมเป็นผู้พัฒแต่ผมไม่โกรธนะ เพราะศาลฎีกาตัดสินว่า นายกเนี่ยโง่เหมือนหมาศาลฎีกาบอกคนเป็นหมาไม่ได้ ก็ไม่เข้าข่ายความผิดผมไม่โกรธแล้วครับ นี่มันแสดงถึงวุฒิภาวะของคนที่ถูกตามใจมาตลอด ถามว่าผมทำทำไมอ้าวก็มันมี ข้อมูลนี้มาผมก็ต้องนำมาถามถ้าไปด่านอกสภาก็จะโกรธ ถ้าพจน์ดีเอ๊ะไอ้พวกนี้มึงไม่ด่านอกสภาพาร์ลเมนต์ก็แปลว่าที่พูด ผมก็เอามาพูดมาถาม แล้วเมื่อสักครู่ท่านพูดถึงเรื่องการรักษาการ นี่คนอย่างนายอภิสิทธิ์เนี่ย ไม่รู้เหรอจะเลตำรวจเนี่ยเขาจัดลำดับอาวุโสเทียบเท่า รองผบตร พลเอกสุรยุทธ์เขาจัดเอาไว้ ปะโธแม่เสียดายคุณเป็นนายกได้ยังไงเนี่ย ไอ้ใครเขียนให้มา เจเลตำรวจเนี่ยเขาจัดลำดับอาวุโส แต่ไอ้สบเก้าวิเชียรพจน์โพสีที่ท่านไปตั้งนะเขาไม่ได้จัดลำดับ เพื่อนผมเนี่ยเป็นพลตำรวจเอกสองคน เรียนโรงเรียนสืบสวนพร้อมกัน ปรุงบุญพดุง รองผู้บัญชาการตำรวจพอออกมาอยู่ในวังจากลำดับสองสามมาสิบ วิชัยศรีนวลนัทบรรชัยเรียนสืบสวนด้วยกันพลตำรวจเอก พอเป็นสบไม่เข้าลายเจเลตำรวจเขาเข้าลายลำดับอาวุโส ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ซะมั่ง อวดแสดงรู้ทุกเรื่อง แล้วก็มาตอบอย่างเงี้ยผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าท่านถามว่าเพื่อไทยเชื่อไหม ท่านประธานที่เคารพเราได้รับข้อมูลมาเราก็เอามาถาม ถ้าเชื่อเหรอ ก็ต้องดำเนินคดีกับนายอภิสิทธิ์ไปแล้ว ก็เราจะพิสูจน์ ก็นายกไม่ได้พูด มันเอามาจากตรงอื่นแล้วถ้าท่านดีแคร์ได้แล้วถ้าผมมาถามต่อนี่ใช้ไม่ได้ ถ้ามันชัดเจนว่าตัดต่อมาผมถึงบอกว่าตัวเต็มอยู่ไหนตัดยังไงของจริงอยู่ไหนของปลอมยังไงท่านพูดยังไงไง คือท่านอาจจะเอาภาพท่านเพื่อหลอกลวงชาวบ้านได้แต่พวกผมไม่ได้ครับ พวกผมไม่ได้หรอกครับ พวกผมยืนโต้สู้กับความเป็นจริง นายกแน่จริงไหม ถ้าแน่จริงเนี่ย ห้ามลูกน้องอย่าประท้วง ผมจะอ่านหกพารากราฟ เป็นการบ้านก่อนกลับไปนอน และเมื่อสักครู่ที่ออกมาพูดเรื่องกองพิสูจน์หลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยท่านประธานครับ ทำไมไม่พูดให้หมดอะ ว่าไอ้พันตำรวจโทหมอเนี่ยมันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ วันนี้ตำรวจเนี่ย ท่าน สั่งมันบอกเฮ้ยมึงบอกหมาเป็นเสือมันก็ต้องทำตาม แล้วถามว่าทำไมไปบอกหมาเป็นเสือมันบอกมันเข้าใจอย่างนี้เนี่ย เพราะนายกสั่งมา โธ่ทั้งเอ้ย มันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญผมพูดตรงนั้น คุณอย่าไปอ้างเขาเลย เขาไม่ได้จดทะเบียนผมขออนุญาตอ่านหกพารากราฟท่านประธานที่เคารพ เหตุ
ท่านประธานครับ
ท่านท่านประท้วงอะไรครับ
ผมกราบเรียนท่านประธานสภาด้วยความเคารพครับผมธนาชีรวินิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ ด้วยความเคารพท่านร้อยเอก chalerm อยู่บำรุงจริงๆนะครับแต่ว่าวันนี้ท่านกำลังสร้างมาตรฐานท่านทำผิดข้อบังคับการประชุมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านจะต้องเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิครับ ท่านได้กล่าวถึงบุคคลภายนอกเสียหาย แต่ความจริงแล้วเขาบุคคลเหล่านั้นเขาไม่มีโอกาสมาแก้ตัว เขาเป็นเจ้าพนักงานพิสูจน์หลักฐาน เขาไม่จำเป็นต้องไปขึ้นทะเบียนหรอกครับคนที่จะขึ้นทะเบียนเป็นผู้เชี่ยวชาญนั้นหมายถึงว่าเขาประสงค์ว่าวันหนึ่งถ้ามีคดีในศาลเนี่ยศาลสามารถเรียกเขามาเป็นผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นในเรื่องนั้นๆได้แต่ถ้าเขาไม่ประสงค์เขาก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่วันนี้เขาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเจ้าพนักงาน กองพิสูจน์หลักฐานซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการพิสูจน์หลักฐาน
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
ท่านไปกล่าวร้ายบุคคลอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านประชาครับให้ผู้ประท้วงจบก่อนครับ